ติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว ค่ะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Bleach Soul Resonance นะครับผม วันนี้ขออนุญาตมาพูดถึง สอง เรื่องอันนี้คนถามมาว่า อ่ารวมทุกอย่างของไอเซนให้หน่อยได้ได้ไหมครับบีหมีเดี๋ยวผมจะได้ไปทำรอเลย อันนี้ได้ครับ ตามประทับอะไร ตอนนี้ดูจาก skill แล้วก็คือไม่มีอัตราคีเลยนะ เพราะนั้นแล้วออฟออฟอันที่สองอาจจะต้องใส่อัตราคีนะครับ ก็ดูจากที่มีตอนนี้นะครับ อ่ะแล้วก็เป็นในส่วนเลเวลหกสิบห้าอ่ะเออเลเวลหลักเราเนี่ยหกสิบห้ามีอะไรดีบ้างนะครับ ก็อันนี้บอกได้เลยว่าทำให้ตัวละครเราเลเวลเก้าสิบอ่ะหนึ่งลงโหมดผจญภัยจบเกมเลยก็คือด่านแปดแปดต้องหกสิบห้านะครับ แล้วก็ฟาร์มประทับได้สามอันเลยในโหมดห้าเพราะนั้นค่อนข้างคุ้มมากนะ เดี๋ยวเอาเรื่องอะไรก่อนดี เอาเรื่องตาเอาเรื่องเลเวลหกสิบห้าก่อนอ่ะ
十番隊隊長
นี่มีอัพมาเรียบร้อย ตอนแรกหมีเอ้ยจริงๆปกติมันต้องเลเวลตัวเราเจ็ดสิบอันนี้มันคิดแค่หกสิบห้าก็ปรากฏว่าอัพไปแล้วตัวหลักเราเก่งขึ้นเลยครับ
日番谷藤代だ。
ก็ควรอัพนะ อัพตัวไหนตอนนี้เน้นอิซึกายะก่อนแล้วก็ไอเซนแล้วก็ค่อยอุราฮาระนะครับ เพราะว่าถ้า
何をやっておる。
ไอเซนเป็นยุทธศาสตร์ยังไงก็คงไม่ได้ใช้ลูเคียแหละ เออเดี๋ยวต้องลองดูนะครับ
今日は何を。十番隊隊長
อ่ะอาวุธ
日番谷藤代だ。
อัพเลเวลเก้าสิบได้เห็นไหมแล้วก็อัพปลด skill ได้ก็คือทำให้ตัวเราเก่งขึ้นเยอะครับ ก็ควรจะจัดนะ ตาประทัดเพิ่มได้ไหมไม่ได้แล้วตาประทัดแค่สามสิบนะครับ ทุกอย่างเลยมั้งเนี่ยใช่ตามนี้เลยเพราะฉะนั้นจบไปในส่วนแรกก็คือได้เลเวลเก้าสิบนะครับ ก็จะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นโคตรๆเลยอ่ะต่อไปเป็นส่วนโหมดผจญภัย เล่นโหมดแปดสุดท้ายได้ จบเสร็จเนี่ยมันจะได้เจ้าพันธะมาหนึ่งพันธะน้องเนมุนะครับ แล้วก็สุดท้ายพันธะอากอนอีกได้สองอย่างเลยโคตรดี เอ่อต่อไปเป็นอะไรใช่ไหมครับ ก็คือฟาร์มตาประทับนั่นเองโอ้อันนี้ดีมากเลย จากสองได้สามเลยครับ แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องฝ่าฟันไปถึงหกสิบห้านะครับ นี่ ถ้าเราเปิดระดับขั้นที่ห้าเนี่ย แต่ต้องเลเวลหกสิบห้านะถึงจะลงได้ ก็อันนี้หมีทำคลิปไปแล้วให้ดูคราวที่แล้วนะ ตอนนี้ไฟหมีไม่พอลง ได้ตาประทับแน่ๆครับ คือสามอันการันตีเลย แล้วก็ได้เศษสองด้วยค่อนข้างดีนะ นี่ แต่ถ้าเกิดฟาร์มระดับสี่ได้แค่เศษหนึ่งครับ ไอเศษทองที่เราไปรวมเป็นการ์ดได้ ยี่สิบ อันเลือกออฟได้ แต่ถ้าสิบอันจะสุ่มสามอัน ก็ถือว่าจริงๆ end game หกสิบห้านี่ถือว่าดีนะ เออ แต่จะเอาสี่ห้าก็ได้เพราะว่ามันเสียสตีน่าฟาร์มมาค่อนข้างเยอะ ใช้เยอะมากนะกว่าจะถึงอ่ะ เออ อ่ะ จบไปส่วนเลเวลเก้าสิบห้าอันนี้ข้อดีโคตรๆเลยครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปเป็นในส่วน
俺の氷輪丸
อ่า
氷雪系最強。
อัพ รวมทุกอย่างของไอเซนโซซุเกะนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นให้ดูก่อนเลย ไอเซนเป็นสายยุทธศาสตร์แน่นอนเลย
十番隊隊長
อันนี้คือเขาเขียนการันตีเรียบร้อยนะ
日番谷藤代だ。
เพราะนั่นจะเป็นตำแหน่งเดียวกับลูเคียนะครับ
敗北が恐ろしければ
เพราะนั้นเราสามารถเอาของของลูเคียใส่ไปได้เลยครับเนี่ย
強くなればいい。
อย่างเช่นการ์ดเบียคุยะ อ่า วิญญาณ อ่า ต่อไปอันที่สองดูจากออฟของ skill ไอเซนไม่มีอัตราคีเลยนะ สงสัยต้องใส่อัตราคีนะครับ ก็เอาของเบียร์คุยะมาใส่ได้เลยแทนของลูเคียนะครับ อ่า แล้วก็พลังโจมตี ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณนี้นะครับ หรือว่า เออจะใส่ชาร์จชาร์จท่าไม่ตายก็ได้ จะจะออฟลอง เออเป็นชาร์จท่าไม่ตายก็ได้ อย่างของหมีมันชาร์จท่าไม่ตาย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วไง หมีก็เลยคิดว่า เออ อันอื่นหมีก็มีชาร์จท่าไม่ตายมันก็ได้แล้วอะ มันก็ไวแล้ว ก็ประมาณนี้แหละครับ ออฟดีสุดคือ อันนี้พูดถึงออฟสี่อันล่างนะ อัตราคี damage critical โจมตีชาร์จ แล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์ ถ้าดีสุดคือตามนี้เลย ประมาณนี้นะครับ คือดูตัวจากของไอเซนแล้วทุกอย่างเป็นโจมตีหมดเลยอะ เออ แล้วก็มี buff ทำให้โดน damage แรงขึ้น แต่มีก็ไม่เข้าใจว่าเราจะไปตีอะไรวะ หอมันก็จบ สิบห้า แล้วใช่ไหม เออ มีอะไรบ้างที่อัพไอเซนนี่แหละครับฟาร์มเอ
敗北が恐ろしければ
เอ็กซ์ พี เลย หมีบอกเลยนะเก้าสิบใช้เยอะมาก
強くなればいい。
ตอนแรกหมีฟาร์มทิ้งไว้เยอะมากอัพโทชิโร่คนเดียวหมดเลย
十番隊隊長日番谷藤四郎だ。
ทั้งเงินทั้งทุกอย่างเลยครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องไปฟาร์มครับ นี่ หนังสือ เอ็กซ์ พี ฟาร์มยาวๆเลยครับ ตรงนี้กวาดล้างยาวๆเลย เอาให้ครบให้หมดนะครับ หนึ่ง
砕かれても水さえあれば
เอ่อต่อไปเป็นในส่วนเอ็กซ์
何度で。
พี ที่ต้อง เอ็กซ์ พี ที่ใช้เยอะมากนะ ถ้าอัพไป แปดสิบเก้าสิบ อะเนี่ย ไม่พอครับเนี่ย ฟาร์มได้เลยยาวๆเลยครับ อันเนี้ย อ่า อ่า แล้วก็เป็นในส่วนเงินเงินหมีก็ขาดไม่พอตอนนี้ เงินหมดเลยครับ เหลืออยู่ สามหมื่น มันใช้เยอะนะ ตอน แปดสิบ ไป เก้าสิบ เพราะนั้นอัพให้ เพราะนั้นพยายาม เอ่อ ฟาร์มอัพทิ้งพวกนี้ไว้เลยครับ อ่า ต่อไปเป็นในส่วน เอ็กซ์ พี ของอาวุธนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีอย่างอื่นครบแล้วก็ไม่ต้องเอา เอ็กซ์ พี อาวุธก็ได้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบ เอ็กซ์ พี อาวุธขาดก็สามารถจัดได้นะ อะไรขาดเราก็ควรไปฝึกนะครับ ประมาณนี้ อ่า ต่อไปในส่วนคอสายวิญญาณก็ตามนี้เลยครับ นี่ฝึกให้หมดเลยทุกอย่าง เนี่ยหมีไปอัพโทชิโร่แป๊บเดียวหมดเลย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆดองตรงนี้เยอะๆเลย เพราะว่าอย่าลืมว่าต้องอัพไอเซนถึง แปดสิบเก้าสิบ นะ บางคนอาจจะถึง เจ็ดสิบ ก็ได้ มันใช้เยอะ เพราะฉะนั้นหาไปก่อนครับ ไม่เป็นไร อ่า ต่อไปเป็นส่วนหนังสือ skill สีฟ้าเลยครับ เนี่ยปลดเลย หมีว่าใช้เยอะมากอ่ะ อ่า แล้วก็เป็นในส่วนคอนะครับ ปลดระดับอาวุธ ถ้าใครที่แบบว่ามีเยอะอยู่แล้วก็ไม่ต้อง อ่า ต่อไปเป็นส่วนการปลดคอต่างๆ ตาประทับนะครับ ก็ต้องใช้เจ้าผงอันนี้ก็ฟาร์มรอไว้เลยครับ แต่ว่าตาพวกนี้เราสามารถย่อยของเก่าได้นะ อะไรที่เราไม่ใช้เราก็ย่อยได้ ย่อยจากตรงไหน ย่อยจากตรงนี้ครับ กดขวาบน อ่า เสร็จแล้วกดนี่คำสั่งสาม กดย่อยเลยครับ นี่กดคำว่าเลือกด่วนเลยครับ อะไรที่เราไม่ใช้ระดับไหนก็ย่อยไปเลย จริงๆย่อยถึงระดับสี่ได้เลยนะ เพราะว่าตอนนี้เราใช้แต่ระดับห้าอยู่แล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นย่อยไปเลย ไม่สนครับ ผมงับเขาให้ เนี่ยนะ ระดับห้าบานเลยครับ ถ้าเราไม่ใช้ก็ย่อยได้
砕かれても水さえあればな。敗北が恐ろしければ強くなればいい。
อืม ก็หลักๆก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ แล้วก็อย่าลืมไปฟาร์มหนังสือไอ้ตัวนี้เยอะๆนะ เพราะว่ามันใช้อัพ skill เยอะมากเลยเนี่ย เนี่ยหมีฟาร์มรอไว้แล้วเห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวหมีต้องไปฟาร์มเงินเงินไม่พอไปอัพโทชิโร่เก้าสิบครับ แล้วก็พวกหนังสือ skill อะไรพวกนี้เพื่อนๆ <laughs> ดองรอไว้เลยไม่งั้นนะ ไม่งั้นไม่พอแน่นอนครับเนี่ย พวกหนังสือ skill เนี่ยอัพได้เลย แต่ว่าเพื่อนๆควรจะฟาร์มระดับสูงนะ ระดับสูงก็คือเนี่ยครับเห็นไหมควรฟาร์มข้างล่างเพราะว่าเดี๋ยวมันเอาของที่อยู่ระดับสูงเนี่ยเอามาย่อยเป็นขั้นเล็กได้ มันจะคุ้มกว่าประมาณนี้นะครับ เอ่อไอเซนทีมทีมยังไงใช่ไหมไอไอเซนก็เป็นในส่วนเป็นตัวสายยุทธศาสตร์เพราะนั้นโทชิโร่คือ damage นำวันนั้นโทชิโร่อัดหนักที่สุดลองมาก็เอาของลูเคียเนี่ยเอามาให้ไอเซนใส่ได้เลยครับเนี่ยอย่างเจ้าการ์ดที่หมีบอกเนี่ยแต่การ์ดตาประทับอะไรพวกนี้ต้องไปหาไอเซนนะเพราะนั้นเราจะต้องดอง
十番隊隊長日番谷藤四郎だ。この縁にかかる天地のすべて袖の白雪の氷結領域だ。
เราจะต้องดองพวกนี้เยอะๆครับนี่ อย่าเพิ่งไปฟาร์มนะรอไอเซนเข้ามาเดี๋ยวจะมีการ์ดไอเซนครับก็เอาทีเดียวเลยตรงนี้จบ มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้ว อ๋ออย่าลืมไปลงหาตาทองเหรียญทองพวกนี้ด้วยนะเนี่ยหมียังไม่ไปลงเนี่ยเดี๋ยวต้องไปลงนะครับเพราะว่าเหรียญทองพวกนี้ช่วยให้เราทรัพยากรได้เยอะมากครับ ทรัพยากร เหรียญทอง นี่เห็นไหมครับเพราะว่าเจ้าตรงนี้เราสามารถไปซื้อได้เนี่ยไออัพคอห้าดาวแล้วก็ตาเห็นป่ะทุกอย่างมันคือ อี เอ็กซ์ พี อัพตัวละครทำให้เราเก่งครับเพราะนั้นเพื่อนๆควรจะอย่าลืมซื้อด้วยนะครับแค่นั้นเอง ก็อ่าต่อไปเป็นในส่วนการหาลูกแก้วแดงนะครับลูกแก้วแดงเอาไว้ใช้ค่าฟื้นฟูสตีน่าในการลงนะครับสำหรับคนไม่ทราบนี่หมีมีสิบแปดอันนะครับหมีหามาจากไหนบ้างจะมันมันจะมีกิจกรรมแรกๆมันจะมีแจกอะแล้วก็ใส่โค้ดอะอันนั้นอะได้อยู่ครับแล้วหมีก็ไม่ได้ใช้เลยอ่าเป็นในส่วนอะไรอันนี้ต้องบอกว่าหมีก็มีเติมเงินนะก็จะมีเติมไอ้พวกแพ็คที่คุ้มเนี่ยลูกแก้วแดงพวกเนี้ยครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเติมผ่านร้านเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบนะมาเติมได้นะครับ Elastic Shop บอกว่ามาจาก Luckybear ก็ได้ครับเดี๋ยวเขาเติมถูกให้ แล้วก็เออแต่หมีจับกิจกรรมไม่ได้มันจะมีแจกนะแล้วก็อ่าอัพเลเวลถ้าจำไม่ผิด max level เรามันจะมีแจกจบบทที่ห้าบทที่หกเนี่ยแหละเออมันจะมีแปดก้อนสองก้อนแต่ว่าปกติหมีไม่เคยใช้หมีก็ดองยาวไปเลยเนี่ยก็เผื่อใครจะใช้ก็สามารถจัดได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแถมอุระระคิสึเกะเวอร์ชันห้าแต่ว่าทีมเป็นทีมสายฟันนะยากยากครับหมีว่ายากมากแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากผ่านง่ายเอาทีมทะลวงมาหรือว่า เอ่อที่เพื่อนๆแน่นแต่ว่าสายแน่นหมีจะมันจะไปอยู่ทีมไอ้นี่ไปแล้วไงพี่โรนนะครับเพราะว่ามันเป็นสปิริตนะ ก็บอกได้เลยว่า <laughs> เอาแค่ผ่านเลยครับ <laughs> ของไม่ได้ลำบากมากเลย คือมันกวนน่าจะเป็นอุราฮาระที่เวอร์ชั่นที่กวนส้นตีนที่สุดแล้วไอ้ขอขออภัยนะแม่งกวนมาก ไม่เคยเจอลูกเล่นอุราฮาระเยอะต้องตัวนี้ครับ หลบครับ นะนะอ่ะ หมีจะเอา buff เออไม่ได้แล้วนะอ่ะอิจิโกะซับมัน เดี๋ยวมันจะมีโอ้โห buff สะท้อนเยอะครับแล้วเดี๋ยวมันจะเตะอ่าเห็นนะ โดนมาเยอะไม่ใช่หรอก อิจิโกะทำไมครับอิจิโกะพยายามรีบใส่หน้ากาก Horror ให้ไวที่สุดถ้าใส่ช้าชิบหายครับเฮ้ยโอ้โหแม่งเคาน์เตอร์ตรงนู้น buff ครับ เออ buff อีกทีครับเออเออเบคุยะเออ อิจิโกะ ว่าและแม่งต้องเตะพอดี พยายามอย่าโดนสัญลักษณ์ตามันครับถ้าโดนสัญลักษณ์ตาจะลำบากแล้วก็เอาเบียร์คุยาฉีดไม่อย่างนั้นนะถ้าเราโดนสัญลักษณ์นี่โอ้โหไม่ได้เล่นเลยครับ มันมันแบบยึดขาเราจับเราโอ้โหไม่ให้มันทำให้เราเปลี่ยนตัวไม่ได้ด้วยครับอีโก้เอาเลยเนี่ยแหละนะก้าฮอลเลอร์สวยๆไปเอาแค่ผ่านก็พอแล้ว เวรกรรมไปโดนตัวเด็กมันวะ มันหลอกเรานะครับไม่เป็นไร อันนี้โดนตัวตัวตัวจริงด้วยเออใส่ไปเลยครับ หนีไปไหนแล้วนึกว่าข้าไม่เห็นหรือไง อิจิโกะไปไปเลยได้เลยเฮสึกะลูกใหญ่คุณอุราฮาระ โอ้โหแม่งสับกูคืนได้เลย บัฟไปก่อนครับเออเออเบียร์คุยะโอ้โหหน้าหล่อๆกระเด็นเลยเบียร์พี่เบียร์ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยครับเดี๋ยวมันจะมีท่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยหลบให้ได้ครับท่าเนี้ยท่าจับนั่นไงโดนเลยซวยแล้วเอื้อโอ้โห เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะตีมันไม่ค่อยโดนครับเอ้ยนี่ดักเคาน์เตอร์ครับ ว้าย เฮ้ย เดี๋ยวบัฟตัวเอ้ยโอ้ไม่ทันไม่เกือบไป เดี๋ยวยะแล้วก็อิจิโกะ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหมันใส่เดียวเฮ้ยนี่โอ้โหกดแล้วไม่ทันว่ะโอ้โหมันเคาน์เตอร์สองรอบเอาเหรอ ต้องเบียร์คุยะหยุดอย่างเดียวเลยครับถ้าเบียร์คุยะไม่หยุดนะหยุดมันไม่ได้จริง ขนาดอิจิโกะมีระบำสุริยันใส่อ่ะแม่งเตะกระเด็นเลยอ่ะเฮ้ยโอ้โหมันเคาน์เตอร์อัดหน้าเลยว่ะ ไหนเนี่ย ทุกคนหมดแล้วครับตอนนี้ต้องพึ่งดูดิเห็นนะขนาดมันโดนเบียร์คุยะไปมันยังไม่หยุดเลยเพื่อนๆดูดิ โอ้โหโดนอีกกูสวยแล้ว โอ้ยเดี๋ยวขอแป๊บเดียว เออโอ้ย นะพลาดแป๊บเดียวจะตายเลยครับแม่งโหดมากอุราฮาระเวอร์ชันนี้ขอพลังให้เราฉันด้วยอุราฮาระเอาไปไปไหนเล่ารู้นะรู้แก้วหมดแล้วคุณอุราฮาระคิสึเกะ มี buff นะโอเค แล้วก็ยาเฮสึกะเทนโชลูกใหญ่คุณอุราฮาระเคสึเกะ ตายไหม เหี้ยไม่ตายอีกโอ้โห buff โจมตีไม่ทันว่ะตะกี้ ยิโกะทันไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้โหเยี่ยมมากครับเบียคุยะ นี่ไปก่อนเลย buff ไม่มี อ่ะตีไปเล่นๆอ่ะมันดีครับหนีหนีหนี อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้รู้เพราะโดนบ่อยอุราฮาระ ตายเถอะถ้าเกิดแกโดนเบียร์คุยะตัวนี้เข้าไปแกก็เสร็จแล้วแหละเออโหดิแล้วมันตัวมันเป็นอะไรไม่รู้มันแข็งมากเลยนะคือเวลามันโดนตีปกติมันจะต้องโดนหยุดใช่ป่ะดูดิไอ้นี่แม่งไม่โดนหยุดเว้ย เฮ้ยอะไรวะเออ ตายอุราฮาระเอสเกะโอ้โห นะ บอกตรงนะเวลาไม่ต้องครับเอาผ่านก่อนตอนนี้แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเอาถ้าเกิดมีเอาสายวิญญาณมาน่าจะดีกว่านี้เยอะ อันนี้ไม่รู้แม่งจะเก่งขนาดนี้ไงไม่งั้นกูเอาสายวิญญาณมาแล้วเนี่ยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆทำทีมทะลวงมาแน่นๆก็คงไม่น่ามีปัญหาครับเอาแค่ผ่านแล้วกันประมาณนี้จบเรียบร้อยครับสำหรับการทำทีมไอเซนทุกอย่างนะเพื่อนๆก็ลองคิดวิเคราะห์ดูแล้วกันว่าคืออันนี้อันนี้อันนี้เราเราเรายังไม่รู้ว่าไอเซนต้องซีอะไรถึงเก่งแต่ว่าจริงๆตัวยุทธศาสตร์แค่ ซี ศูนย์มันก็เก่งมากแล้วนะมันไม่ใช่ damage หลักนะครับแค่กดลงมาช่วยแต่ตัวไอเซนท่าโจมตีเยอะโคตรเลยนะที่หมีเห็นนะอ่ะก็ประมาณนี้แหละครับเผื่อใครมีคำถามอะไรก็ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้สำหรับ Bleach Soul Resonance นะครับโอริฮิเมะจังโอ้โหดูบ้างหน้าของน้องก่อนอะไรจะขนาดนี้วะอ่ะแล้วเจอกันนะครับ